เจอผู้สาว <laughs> อ่าตอนนี้สักแค่กับพาพี่น้องไปเพนจ้าพี่น้อง โอ้ยสมาอันนี้คักแต่เนาะเพราะว่าเอาไปเพนเขาจะอ่ามาเฮ็ดทางพี่น้องมาเฮ็ดทางอยู่อ่าทางท่าหวยสุกมาเนาะ ท่าหวยสุกมา กะเขาจะเอามาเพนกะสิมาแต่หม่องนี้หลายเทื่อแล้วเพราะว่าครูบามาเฮ็ดทางจนกลัวทางจนสิแล้วพุ่นแหละเนาะครูบากะมาเบิ่ง ก็เลยมาเพนอยู่ทงหน้าทงหน้าพี่น้องอันที่รถไปก่อนค่ะก็สิเป็นรถครูบาเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยผลง่ายคักง่ายแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอืม คือสักแค่บอกที่คลิป ต่อไปหันเนาะว่าอ่าอาจารย์ไพ่เราสิลงมาจากสหรัฐเนาะแล้วก็มาอ่า อ่าจัดบุญเฉลิมฉลองหอแจกหรือว่าหอกองอิหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เลยมาเบิ่งถนนหนทางเฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่าหั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ว่าคนหลายบ่มื้อนี้เนาะเมื่อวานนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดมื้อนี้ก็เฮ็ด แล้วก็ก่อนหน้านั้นเขาเจ้าก็เฮ็ด เฮ็ดหลายมื้อแล้วแหละพี่น้อง ยังแต่เหลือแต่ไงนี่ที่พี่น้องเนาะในใจก็อยากเทปูนตั้งแต่ผีไปฮอดปูนตั้งแต่บัดลาดไปฮอดอันนี้มันจังบ่ง่าย มาข่าวมาในเมืองเนี่ยอู้ยย่านเลยพี่น้องพร้อมขาวถีบเนาะเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง ตอนนี้สักแค่ก็มาฮอดท่าหวยนะพี่น้องเนาะก่อนอื่นสักแค่ก็สิไปเตรียมผ้าขาวผ้าหนามไปล่ะปะ นี่ครูบากะ มาเป็นที่หำหอยเลยพี่น้องไปเบิ่งแม่ครัวกันเลยเนาะเอาของกินมาจากเขื่อน โอ้ <laughs> มาน้ำล้างโมขนาดว่าแต่สิบ่ทัน ยาวงัวเขาขอข้าวนึงก็เลยว่าโอ้มากันหมดล่ะ
ป่านางว่าบ่ให้มาถามว่าหยังเว้ยเขาว่าไปเลย
อืม
แต่ว่ามันไม่รถไปอยู่ดอกว่ารถไถมันก็รถจักรมาจัก
อืม อืมต้องกิน
กระติบไปไว้อยู่หา ป้ากระติบ
อืมกระเต็บอ่ะอันนั้นสม อ่าแม่ครัว
บางเด้ออย่ามันแคบแห้งเด้อ ประแดก
อืมใบบัว
มันหมูแล่มก็ต่อยเอาว่าหมดเปิดให้น้ำหวาน
<laughs> ครูบา
โอ้ตัวนั้นหวานแห้ง
<laughs> อืมโอ้สมมาคง
ไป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  อันนั้นกระถาดกระถาดเด้แต่
ทานนี่ยังก็ทานบ่ได้หลังเลยพ่อ
กระทานอันนี้ฉันเนาะ
เออเออ
อันเด็กกระทานตอนมันหน่อยแห้งเนาะ นี่พี่น้องแม่ครัว
ไปเรื่องเบื่อนก็แล้วป้องก้นคอมอนน้อง
หลังก็หนาฟักนะก็ออกได้นะ
แต่แต่มาทางไหนก็มีของทางถือดิ
นี่พี่น้องมาเฮ็ดทางอยู่อ่าท่าหวยสุกมาบันลาดเลยพี่น้องนี่ จะมาเพศอยู่อ่าท่าหวย <laughs> แบ่งของกินอันไหนก็สิเป็นสมของหวานมีหมดพี่น้องของข้าวของหวาน <laughs> อืม เอาคู่บ่าให้พ่อหน่อยตะบ่าฮะ ไปเด้อไปเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดทางพี่น้อง ตอนนี้ก็รอยังบ่ทันฮอดเวลาครูบาสันข้าวนี่พี่น้อง ของกินก็เต็มเลย <laughs> นี่พี่น้องถนนหนทางฮะก็สิดีแล้วจ้าเนาะเดินทางก็ลำบากมาหลายปีละ บางเทื่อก็ฝนตกเนาะ หน้าฝนก็ไปเมื่อเมืองบ่ได้เลยพี่น้อง เด้ เขาเจ้าก็เทปูนอย่างขนาดพี่น้อง อันนี้ก็สิมาเป็นจูเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะมื้อนี้ของ มื้อนี้จูอ่าสองจูสามมื้อวานนี่จูหนึ่งจูสองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาบ่ได้พร้อมกันแบบ ผู้ละมื้อผู้ละมื้อหั้นนะพี่น้อง เนาะ น้องกังมันก็ดูน้องกุ้งมันก็ดูมานำอีกเด้รถกะ อ่า เที่ยวไปมาอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าอาไม้กาดไม้กายเนาะก็บ่ค่อยสะดวกสบายปานใด เพราะว่าพวกเฮ็ดทางเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่พวกรถเที่ยวก็เที่ยวอยู่เลย นี่ อันนี้ก็สิเป็นท่าหวยบรรลาดเมืองสุกมาเด้อพี่น้อง บอกผู้ใดอาจสิบ่ฮู้เนาะว่าเอ้ยเฮ็ดทางอยู่ไสกันเนาะ อยู่ท่าหวยเมืองสุกมาอันนั้นก็ฟังไปพวกก็สิแม่นบรรลาดพี่น้องถ้าว่าเทปูนไปเด้อไปฮอดพูนบรรลาดแฮงสิดีคักพี่น้องมันก็ สะดวกสบายไปมากก็บ่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าขี่รถน้อยแล้วก็ไปเจอรถใหญ่พี่น้องเอ้ย บอกได้เลยว่าเสือขาวกลายเป็นเสือ ขาวกว่าเก่าซะเนาะมันหมอกๆกันนะพี่น้อง เด้เขาจะกะสิเทปูน เทคานนะพี่น้องเนาะเทคาน ให้มันแน่นหนาหั่นแหละ เด้ เด้พี่น้อง เด้เอ๊ะนี่ก็เทแล้วเลยยังอีกยังอีกสองข้านจ้าเนาะมาเพศหยังเพราะว่ามาเพื่อ ผู้เฮ็ดทางนำเนาะกะกินข้าว อาหารการกินผู้ลางคนผ่านรถไปผ่านรถมาก็ซื้อบ่ว่าสิเป็นน้ำไปซื้อนมเนยให้ น้ำเขียวน้ำแดงเนาะให้พวกเฮ็ดทางก็ถือว่า มีน้ำใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศห้างกะกวางแล้วก็ บ่บ่สั้นเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าคือบางหันสักแค่มาขายขาวกับบาทุ่งหูว่าพี่น้องแบบ มันเป็นหวยมันสั่นเนาะเวลารถมันลงกะ โอ้คือรถจุขวำนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยเขาจะกระจ้างรถมาดุด เฮ็ดให้สม่ำเสมอและเฮ็ดให้ดีเฮ็ดเอาง่ายๆคือ บาทเดียวนะคะทางเนาะก็บ่ได้เฮ็ดหลายเถื่ออันนี้คือทาสุกุมะเนาะฟังบางปีกาเฮ็ดฟังผู้พี่น้อง ฟังผู้กระเทปูนเรียบร้อยยังแต่ฟังนี้บัดนี้ เพราะเฮ็ดเพื่อความสะดวกสบายเนาะ ไปมาเพราะว่า มันจะได้มันก็ต้องเข้าเมือง ตลอดอยู่แล้วเนาะ เด้พี่น้องอันนั้นก็สิเป็นพวกแม่ครัวแต่ว่าสักแค่แบ่งของกินของอยากเนาะ ถ้าไผอยากเข้ามาซอยเนาะบ่ว่าสิเป็นซอยปูนซอยอิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็ใส่ปูนหลายต้นเลยพี่น้อง เนาะ อือฮึ เราไปบ่ได้ละ <laughs> ใหญ่หนู เดี๋ยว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 หน่อยบ่ โอเค ว้ายภาษีภาษี <laughs> ว่าภาษีสู้ๆว่า <laughs> สู้ๆ <laughs> อยากมาเพนมาเพน <laughs> ให้ดอกภาษี เดี๋ยวเขาจะกะค้นอ่า แห่ลงไหมพี่น้อง เพราะว่าเป็นทรายเป็นดินแห่ก็มีแต่ซื้อหมดแหละพี่น้อง เนาะ เก็บเงินประชาชนบ่ว่าหรือว่าสิเป็นแบบเขาจะมาซอย เอาเงินส่วนน่ะก็มาซื้อ ปูนบ่ซื้อทรายซื้อหินเนาะพี่น้องเนาะ อ้าสู้ๆเด้อบ่ <laughs> อืม
โอ้ยแดดห้องโลกก็ได้
<laughs> โลกกะดูมานำไปไปอยู่หอมปะ ผลหอมเนาะพระทอนเนาะพระทอนก็กงไปอยู่หอมเนาะนะเนาะไปไปอยู่หอมเนาะ พลาอยู่หอมพลา
น้ำแพ็คให้พ่อไปเสยนะแพ็คครูบาค่ะ
อืม สื่อน้ำสื่อไหนเนาะ เขาจะก็เที่ยวอยู่เลยเนาะ <laughs> เที่ยวอยู่เลย อืมอืม เออ อ่าแน่นหนาแล้วบัดนี้เนาะทางบ้านเฮาไปสะดวกสบายแล้วบัดนี้ ในใจก็อยากได้ครัวใหญ่พุ่นแหล้วเนาะ <laughs> คักดีเนาะครัวขามยามหนามยังก็สบายเด้ โอ้ดูระบายครัวลูกข่อย <laughs>
เขาจะไล่คือทาง ตามพญายเล่าเอง โอ้
นั่งลงนั่งลงเนาะ
เออคนโง่ชาเขาคนเสียเขาใส่เขาหาว หาวหาว หาวเขาเราเอายาขัดยาของตาย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุมังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนะละโสยะถามณิโสติละโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา
นี่ตอนนี้ครูบาก็สั่นแหละเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แม่ออกเนาะหรือว่าพวกเฮ็ดทางก็ มาสันต่อจ้า ตอนนี้ อยู่แถวนี่ก็ทางเพก็แม่นแม่ออกเด้อจ้าเด้อ กินส้มกินแซวนำกันเด้อพี่น้อง อืม แม่ครัวเฮาก็มาล้างถ้วยล้างบวงแล้วจ้า
เออไลฟ์สดเลย
<laughs>
ไลฟ์สด
อืม อืม
บ้า มีโทรศัพท์มีเงินมีหยังเขาได้นั่นได้เลย
แล้วก็เก็บถ้วยละพี่น้อง อืม มื้ออื่นก็มาเพลมาจังหันมาให้จ้าเนาะ อ้าวแม่ครัวเฮาก็ขึ้นรถเมื่อเลยพี่พี่น้องเอานั่งนั่งที่รถเขาสิไปเลยนะ
หยอกคนห่อน
มันฮ้อน
หลงกันสถานกันน่ะ
<laughs> อืม เตรียมตัวง่ายบัดนี้
บ่เป็นอะไรจะพี่ ไปคนเลยนะ